ยังคงอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง นะคะ คณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม สอง บทที่ หก เส้นขนาน เป็นแบบฝึกหัด สสวท อยู่ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาให้เราตรวจสอบเส้นตรง รังสี หรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนะคะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เส้นตรง ซี ดี กับเส้นตรง เอฟ อี ตัดกันที่จุด H นะคะ ข้อนี้เราก็มาดูว่าตั้งฉากกันหรือไม่ ถ้าเรามีไม้โปรเทคเตอร์เราก็ใช้ได้นะคะ ในการดูว่ามันเท่ากับ เก้าสิบ องศาหรือไม่นะคะ จากการที่เราใช้ไม้โปรเทคเตอร์วัดนะคะ ส่วนเส้นตรง ซี ดี กับเส้นตรง เอฟ อี ไม่ตั้งฉากกันนะคะ เพราะว่ามันไม่เท่ากับ เก้าสิบ องศาเห็นไหมคะ เราก็เขียนไปเลยค่ะว่า เส้นตรง ซี ดี ไม่ตั้งฉาก กับเส้นตรง อี เอฟ เพราะเส้นตรง ซี ดี ตัดกับเส้นตรง อี เอฟ ที่จุด H ไม่เป็นมุมฉาก อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลในข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อมาในข้อที่สองค่ะ เส้นตรง เอ็ม โอ นะคะ กับเส้นตรง ไอ เค ตัดกันที่จุด R ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดมุมกันค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าเราลองสังเกตค่ะว่ามันตั้งฉากกันนะคะ เราก็เขียนเลยว่าเส้นตรง เอ็ม โอ นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรง ไอ เค เพราะเส้นตรง เอ็ม โอ ตัดเส้นตรง ไอ เค ที่จุด R เป็นมุมฉาก ต่อมาข้อที่สามค่ะ ส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ อ่าไม่ใช่สิ ส่วนของเส้นตรง พี คิว กับส่วนของเส้นตรง ที วี นะคะ อ่าเราก็มาวัดกัน ก็สังเกตว่ามันไม่เท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ ก็คือมันไม่ตั้งฉากนั่นเอง เราก็เขียนเลยว่า ส่วนของเส้นตรง ที วี ไม่ ตั้งฉาก กับ ส่วนของเส้นตรง พี คิว เพราะ ส่วนของเส้นตรง ที วี ตัดส่วนของเส้นตรง พี คิว ที่จุด Y ไม่เป็นมุมฉาก ต่อไป ต่อไปเป็นข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ก็จะเป็น ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี กับส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นะคะ ก็ไม้โปรเทคเตอร์วัดค่ะว่าได้ เก้าสิบ องศาไหม ได้ เก้าสิบ องศานะคะ ก็แสดงว่ามันตั้งฉากกันนั่นเอง เราก็เขียนเลยว่า ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ตั้งฉาก ข้อนี้ตั้งฉากเราจะใช้สัญลักษณ์นะคะ ตั้งฉากกับ ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี เพราะ ส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ตัดส่วนของเส้นตรง เอ็น พี ที่จุด S เป็นมุมฉาก ต่อมาข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายของหน้านี้ เป็นรังสี อี จี ตัดกับรังสี บี ดี นะคะ ที่จุด K เราก็มาดูกันว่าตั้งฉากไหม ข้อนี้ เก้าสิบ องศาแสดงว่าตั้งฉากกันนะคะ ก็เขียนเลยว่า รังสี บี ดี ตั้งฉากกับรังสี อี จี เพราะ รังสี บี ดี ตัด รังสี อี จี ที่จุด K เป็นมุมฉาก ก็เสร็จแล้วนะคะในหน้าที่ สามสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ